ในปัจจุบันที่มีผู้คนต่างเคร่งเครียดกับการทำงาน การได้ท่องเที่ยวซึมซับบรรยากาศดีๆ หรือแม้แต่การนั่งดื่มกาแฟสักแก้ว ในบรรยากาศร่มรื่น ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง ที่สามารถเติมเต็มความสุขให้กับเราได้ ซึ่งจังหวัดสมุทรสาคร เป็นจังหวัดหนึ่งที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกหลากหลายแนวแล้ว ยังเดินทางสะดวก เพราะอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียง สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ และสถานที่ท่องเที่ยวแรกที่เราจะขอแนะนำนั่นก็คือ ท่าฉลอมครับ ที่นี่นะครับ ถือเป็นจุดกำเนิดของเมืองสมุทรสาคร มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เพราะเป็นเมืองท่าแห่งการค้าขายมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ด้วยความเก่าแก่ของพื้นที่ทำให้ท่าฉลอมกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผสมผสานระหว่างศิลปะแนวใหม่ให้เข้ากับความวินเทจของสถานที่ได้อย่างลงตัว จากท่าฉลอมนะครับ นั่งเรือใบตองข้ามแม่น้ำท่าจีน ไปที่วัดโกรกกราก วัดที่ขึ้นชื่อเรื่องความแปลก เพราะที่นี่มีพระพุทธรูปสวมแว่นดำ แต่ความแปลกนี้มีที่มานะครับ เนื่องจากในอดีตบริเวณรอบวัดแห่งนี้เกิดโรคตาแดงระบาดอย่างรุนแรง จนมีผู้ป่วยรายหนึ่งได้มาจุดธูปสักการะขอพรกับหลวงพ่อปู่องค์พระประธานให้หายป่วย ปรากฏว่าเพียงสามวันโรคตาแดงหายสนิท จนความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ ผู้คนที่มาบนบานศาลกล่าว จึงได้นำแว่นตาดำมาสวมใส่ให้องค์พระประธานมาตั้งแต่นั้นครับ นับเป็นอันซีนสมุทรสาครเลยก็ว่าได้ นอกจากวัดโกรกกรากแล้วสมุทรสาครยังมีวัดที่ควรค่าแก่การมาทำบุญเป็นอย่างมาก นั่นก็คือวัดน่วมกานนท์ครับ เพราะนอกจากบรรยากาศจะร่มรื่นเหมาะแก่การทำบุญแล้ว ที่นี่ยังมีพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาคร ให้สักการะกันด้วยครับ แต่เรื่องอันซีนไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะสมุทรสาครยังมีสถานที่อันซีนอีกหนึ่งที่ให้ไปเที่ยวชมกัน อย่างศาลาพุทธมหาสมุทร วิหารกลางน้ำที่มีพระประธานองค์ใหญ่ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะบูชากันด้วยล่ะครับ หากเที่ยวกันจนเหนื่อยแล้วแวะพักดื่มเครื่องดื่มที่คาเฟ่ให้ชื่นใจกันก่อนครับ โดยจังหวัดสมุทรสาครมีคาเฟ่หลากหลายสไตล์ ให้ทุกคนได้เลือกพักผ่อนตามสไตล์ที่ชอบได้เลยล่ะครับ แต่ก่อนกลับนะครับต้องไม่พลาดที่จะแวะชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน สุดแสนโรแมนติก ที่สะพานแดง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสมุทรสาคร ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยล่ะครับ